สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิ วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง วันที่ผมเล่าเรื่องนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่กำลังจะเล่าเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นหลายปี ถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้น ผมอายุประมาณ สิบสี่ ปี และนี่คือเรื่องราวของความรัก คำสัญญา และบางสิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจอในชีวิต ย้อนกลับไปตอนที่ผมยังเรียนอยู่ในโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่ง ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ผมก็เป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่เริ่มรู้จักคำว่าความรัก ผมแอบชอบเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าแพรว แพรวเป็นคนรูปร่างสูงโปร่ง ผิวขาว ผมตามจีบเธอมาตั้งแต่ม สอง เรื่อยมาจนถึงม สี่ ผมไปรับไปส่งเธอที่บ้านเป็นประจำ แต่เราสองคนไม่เคยตกลงเป็นแฟนกัน ยังคงใช้คำว่าเพื่อนมาโดยตลอด ต้องยอมรับว่าตอนนั้น ผมเป็นผู้ชายโง่ๆคนหนึ่งที่ดูไม่ออกเลยว่าเธอคิดกับผมอย่างไร เราคุยกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก วันนั้นเป็นวันที่เราสองคนต้องแยกจากกัน เพราะต่างคนต่างต้องไปเรียนต่อคนละที่ ก่อนจะแยกกัน เราสองคนให้คำสัญญาต่อกันไว้ว่า ถ้าผ่านไปสี่ปี แล้วเรายังไม่มีใคร เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้ง หลังจากวันนั้นเราไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย หลายปีผ่านไป ผมยังจำเบอร์โทรศัพท์ของแพรวได้ แต่ไม่ว่าจะโทรไปกี่ครั้ง ก็ไม่เคยติดต่อเธอได้อีก ผมลองถามเพื่อนๆของเธอ แต่ไม่มีใครยอมบอกอะไร ตอนนั้นผมเริ่มเข้าใจว่าแพรวคงมีเส้นทางชีวิตที่ดีของเธอแล้ว และผมควรจะตัดใจ แต่ความจริงคือ ตลอดเวลาหลายปีนั้น ผมไม่เคยลืมเธอได้เลย หลังเรียนจบ ผมเข้ามาทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ผมยังไม่มีใคร และยังคงคิดถึงแพรวอยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้เจอเธออีกครั้งโดยบังเอิญที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอนั่งอยู่กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ผมคิดในใจทันทีว่าเด็กคนนั้นน่าจะเป็นลูกสาวของเธอ แพรวเปลี่ยนไปมาก เธอผอมลง ผิวซีดขาวเหมือนคนป่วยอะไรบางอย่าง แต่หน้าตา เสียงพูด และความน่ารักของเธอ เธอก็ยังคงเหมือนเดิม ผมเป็นฝ่ายเข้าไปทักก่อน หลังจากนั้นเราก็นั่งคุยกันอยู่นาน เธอบอกผมว่าเลิกรากับแฟนไปนานแล้ว และมีลูกสาวหนึ่งคน ชื่อว่ากลอย หลังจากวันนั้นเรากลับมาติดต่อกันอีกครั้ง เราคุยกันมาเรื่อยๆ ความรู้สึกของผมเริ่มชัดเจนขึ้นทุกวัน ผมมั่นใจว่าเธอเองก็คงรักผมเหมือนกัน แต่มีหลายอย่างที่ผมเริ่มสังเกตเห็น ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน มักมีคนมองผมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือในโรงหนัง และอีกเรื่องหนึ่งคือแพรวไม่เคยยอมให้ผมไปบ้านของเธอเลย เธอมักจะให้ผมไปส่งแค่หน้าปากซอย ไม่เคยให้ผมเข้าไปด้านใน แต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเธอไม่ชอบให้ใครวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของเธอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อผมมั่นใจแล้วว่าเธอรักผม ผมตัดสินใจขอแพรวแต่งงาน วันนั้นผมจำได้ดี ผมขอเธอในรถของผมเอง เธอยิ้มให้แต่ไม่ได้ตอบตกลง เธอพูดเพียงแค่ว่า เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ คำตอบนั้นทำให้หัวใจของผมแตกสลาย เหมือนมีคนควักหัวใจผมออกมากระทืบแรงๆ หลังจากวันนั้นผมติดต่อเธอไม่ได้อีกเลย โทรไปก็ปิดเครื่อง ประมาณหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ผมทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ผมตัดสินใจขับรถเข้าไปในซอยบ้านของเธอ ในซอยนั้นมีบ้านอยู่หลังเดียว ผมมั่นใจว่านั่นคือบ้านของแพรว ผมจอดรถแล้วเดินเข้าไปในบ้าน แม่ของแพรวออกมาต้อนรับผม ผมถามว่าแพรวอยู่ไหม แม่ของเธอตอบเพียงว่า แพรวประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ ผมถามต่อว่าเธอเป็นอะไรมากไหม แม่ของเธอไม่ตอบ ผมถามถึงกลอย แม่บอกว่าเด็กไปอยู่ต่างจังหวัดกับญาติแล้ว หลังจากนั้นผมรีบขับรถไปโรงพยาบาลทันที ผมถามพยาบาลว่าแพรวอยู่ห้องไหน ทันทีที่ผมเปิดประตูเข้าไป ผมเห็นแพรวนอนอยู่บนเตียง ร่างกายของเธอดูสงบ ไม่มีบาดแผลใดๆเลย ผมนั่งสับสนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่แม่ของแพรวจะเข้ามาในห้อง และสิ่งที่แม่เล่าให้ผมฟังทำให้ผมทรุดลงนั่งกับพื้น แพรวประสบอุบัติเหตุเมื่อห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นเธอกำลังตั้งครรภ์ ลูกเสียชีวิต แต่แพรวรอดมาได้ ทว่าเธอไม่สามารถรับรู้อะไรได้อีกแล้ว ในวินาทีนั้นผมเข้าใจทุกอย่าง ทุกสายตาที่มองผม ทุกครั้งที่ผมนั่งคุยคนเดียวในร้านอาหาร ในโรงหนัง ผมไม่ได้คุยกับคนมาตลอดเวลาเหล่านั้น ผมจำคำพูดของแพรวได้ในวันที่เราเจอกันครั้งแรก เธอบอกผมว่า ฉันกลับมาทำตามสัญญาแล้ว เธอไม่ได้โกหกผม เมื่อพยาบาลมาแจ้งว่าหมดเวลาเยี่ยม ผมบอกลากับแม่ของแพรว และพูดว่าพรุ่งนี้ผมจะมารับที่บ้าน พยาบาลทำหน้าตกใจแต่ไม่ได้พูดอะไร วันรุ่งขึ้นผมขับรถไปยังซอยเดิม แต่สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมตัวสั่น ซอยนั้นรกร้าง หญ้าขึ้นสูง บ้านที่ผมเห็นเมื่อวานเป็นบ้านร้าง ปูนแตก พื้นพัง ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ผมวิ่งออกมาที่ปากซอยแล้วนั่งพับอยู่ที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง ลุงเจ้าของร้านถามผมว่าเข้าซอยไปทำไม ลุงบอกว่าบ้านในซอยนั้นตายกันยกบ้านจากอุบัติเหตุรถชน รอดมาได้เพียงลูกสาว แต่นอนไม่รู้สึกตัวมาหลายปีแล้ว ผมขับรถกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความคิดถึงและความหลอน ก่อนจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูว่า เราทำตามสัญญาแล้วนะ น้ำตาผมนองไหลอาบสองแก้มโดยไม่รู้ตัว ผมพูดเพียงว่าขอบคุณ ขอบคุณมาก และในทุกวันนี้ผมก็ยังคิดถึงเธออยู่ และสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆได้ฟังเรื่องราวของผมแล้ว ขอให้ดูแลคนที่คุณรักในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เพราะบางคำสัญญาอาจถูกทำตาม แม้จะสายเกินไปแล้วก็ตาม หากชอบก็ติดตามไว้นะครับ